สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนทำขนมไทยชื่อว่าขนมสอดไส้หรือขนมใส่ไส้ วันนี้ครูจะทำขนมใส่ไส้ใบเตยค่ะ มาดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เป็นวัตถุดิบที่ใช้ทำไส้ขนม ก็มีมะพร้าวทึนทึก ซึ่งครูขูดด้วยกระต่าย เพื่อให้เนื้อละเอียดและปั้นได้ง่ายๆ จำนวน 300 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 300 กรัม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา งาขาวและงาดำอย่างละ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะ ต่อไปก็คือตัวขนม ตัวขนมจะมี 2 อย่างแค่นี้นะคะ คือแป้งข้าวเหนียว 200 กรัม น้ำใบเตยเข้มข้น ครึ่งถ้วยตวง ต่อไปเป็นหน้าขนมนะคะ มีน้ำกะทิ 950 มิลลิลิตร แป้งข้าวเจ้า 100 กรัม น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ เกลือป่น 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง สุดท้ายก็คือใบตองห่อขนม ใบมะพร้าวเป็นเตี่ยวคาดห่อขนม และไม้กลัดค่ะ มาลงมือกันเลยค่ะ อันดับแรกครูจะคั่วงาขาวกับงาดำก่อนนะคะ เพื่อให้หอมนะคะ คั่วก่อน เสียงแปะแปะแปะก็แสดงว่าเขาสุกแล้วนะคะ งาเขาเม็ดเล็ก สุกไม่ยาก อ้าว แค่นี้ก็พอ ต่อไปตั้งกระทะนะคะ ให้ร้อน ใส่น้ำลงไป ทำไส้ก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลลงค่ะ เกลือค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย และน้ำตาลแห้งสักหน่อยนะคะ ก็ใส่มะพร้าวลงค่ะ เรากวนจนเข้าแห้งประมาณนี้นะคะ ก็ ปิดไฟได้ พอเราผัดจนเหนียวแล้วเราก็ตักมาใส่ในชามเนี่ยแล้วก็หล่อน้ำเพื่อให้เขาเย็นเร็วขึ้น งาขาวกับงาดำ คลุกเคล้าเข้าไปอันนี้มันสุกแล้วนะคะ ก็ใส่ตอนนี้ได้เลย เพื่อเขาหอม คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน แล้วเมื่อเย็นแล้วเราก็มาปั้นเป็นก้อนเล็กๆขนาดของไส้ขนมอยู่ที่การออกแบบของเรานะคะ ว่าใครอยากจะทำขนมใหญ่เล็กขนาดไหน เดี๋ยวครูจะปั้นให้เสร็จก่อนนะคะแล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อเราปั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเรียงไว้ในหม้อเพื่อทำการอบเทียนค่ะ จุดเทียนเทียนอบขนมนะคะแบบนี้นะ ใส่ในถ้วย ใส่ในถ้วย เป่าให้ดับ ปิดฝา นะคะ อบสัก2 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามา ดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ต่อไปเราจะมาทำตัวขนมนะคะ ใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ มี2อย่างแค่นี้คือ แป้งกับน้ำใบเตยค่ะ ค่อยๆนวดนะคะค่อยๆเทลงไป ค่อยๆเทลงแล้วก็นวด แล้วก็มาแบ่งเป็นก้อนๆ เตรียมห่อไส้ค่ะขนาดเท่าๆกันนะคะกะด้วยสายตานะเอาขนาดพอสวยงาม ได้แล้วนะคะ เราก็จะมานับ ให้เท่าๆกันนะคะ อันนี้จำนวน23ลูก เราจะเคียงให้มันอยู่คู่กัน เป็นคู่คู่ ที่เหลือเราก็จะมาเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อไม่ให้ไส้เหลือ ทำแบบนี้จนหมดเลยค่ะ ได้จำนวนเท่ากันแล้ว ขั้นต่อไปนะคะ มาแผ่ แป้งออก เป็นแผ่นบางๆอย่างนี้แล้วก็ใส่ไส้ลงไป จับขอบก็มาห่อไส้ เอาไว้นะคะ แผ่ แล้วเอาใส่ไส้ใส่ไปข้างใน ทำจนหมดนี้นะคะแล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อครูห่อไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพักเอาไว้ก่อนต่อไปเราจะมาทำหน้าขนมค่ะ ใส่แป้ง ลงไป น้ำกะทิค่ะ เราคนให้ละลายก่อน ให้เข้ากันก่อน แล้วจึง ค่อยตั้งไฟ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำกะทิทั้งหมดเลยนะ น้ำตาลเกลือละลายแล้ว เราก็ไปตั้งไฟเพื่อที่จะกวนค่ะ แต่ครูจะกรองนะคะ เผื่อแป้งยังมีเศษ อะไรเจือปนอยู่ เริ่มกวนแล้วนะ กวนไปทางเดียวกัน อย่าหยุดมือนะคะ ใช้ไฟปานกลางก่อน เราควบคุมไฟด้วยนะคะ พอแป้งเริ่มหนืดนะคะ แล้วก็ข้นประมาณนี้ เราก็ค่อยลดไฟ ต้องควบคุมไฟด้วยนะคะ สุกประมาณนี้ ก็ปิดไฟได้ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งอีก เพราะฉะนั้นยังไง เสียแป้งก็ต้องสุกนะคะ ประมาณนี้ มาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ แล้วเราก็ยกลงนะคะ ต่อไปเราเอาขนมที่เราปั้นเอาไว้ลง ในหัวกะทินี่เลยค่ะ ให้เขาแช่ในหัวกะทินี่เลยนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนในการห่อขนมค่ะ ใช้ใบตองนะคะ โดยฉีกประมาณนี้ แล้วก็ พับตรงครึ่ง ตัด ปลายแหลม ทั้งหัวและท้าย ตรงกลางจะป่อง คือตรงกลางจะกว้างนะคะ ประมาณนี้ ครูใช้ใบตอง2ขนาด อันนี้ครูเช็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือเตี่ยว เตี่ยวนี้ได้จากใบมะพร้าวนะคะ ไม้กลัดค่ะ เรามาลงมือห่อกันเลยค่ะ ใช้ใบตองใหญ่นะคะ อยู่ด้านล่าง ใบตองเล็กอยู่ด้านบน โดยการหันนวลตองเข้าหากัน แล้วตักขนมลงมาใส่ จับสองข้างนี้เข้าหากัน แล้วก็ พับด้านข้างเข้ามาหากัน ส่วนที่สั้นจะอยู่ด้านใน ส่วนที่ยาวก็จะอยู่ด้านนอก ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็คาดด้วยเตี่ยว กลัดด้วยไม้กลัด เรียกว่าทรงสูง เอาใบตองสองใบ หันนวลตองเข้าหากัน เวลาตักขนมลงมานั้น เราต้องตักกะทิมาด้วย ให้ห่อหุ้มเขาทั้งด้านบนและด้านล่าง และด้านข้างด้วยค่ะ นะคะ ใส่กะทิเยอะๆเลย จับซ้ายขวาเข้ามาตั้ง แล้วก็ พับด้านขวาด้านซ้ายมาหากัน อันไหนที่มันสูงกว่าก็จะอยู่บนค่ะ จะห่อเขา ห่อหุ้มเขา แล้วเราก็คาดเตี่ยว เพื่อไม่ให้ขนมนี่ไหลออกนะคะ แล้วก็สวยด้วยประโยชน์ของเตี่ยว เหมือนเราคาดเข็มขัดนะคะ เดี๋ยวครูจะห่อให้หมดนี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะมา ทำการนึ่งกันค่ะ ครูก็ห่อขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนในการนึ่ง ก่อนจะนึ่งเราก็ตัด ทางปลายของเตี่ยวเนี้ยออกก่อนนะคะ ให้มันแหลมๆอย่างนี้ เพื่อความสวยงาม ตั้งน้ำรอนะคะ พอน้ำเดือดเราก็เอาไปนึ่งได้เลยค่ะ เราก็เดือดแล้วค่ะ ก็เอาขนมนี้มานึ่ง ประมาณ 20 นาทีนะคะ ครบกำหนดเวลาแล้ว เดี๋ยวเรามาดู ครบกำหนดแล้ว แล้วก็ยกลงมานะคะ ให้เขาเย็น แล้วครูก็มาแกะ ดูอันหนึ่ง สุกแล้ว ให้เย็นก่อนแล้วค่อยชิม จัดก่อน ขนมก็เย็นแล้วค่ะ พอชิมได้แล้ว ครึ่งหนึ่ง มีงาด้วยข้างใน งาดำงาขาว น่ารับประทานครูชิมก่อนนะคะ หวานมัน หอมเทียนอบ แล้วก็ หอมงาคั่ว ข้างนอกก็ ที่นี้ก็จะมัน หวาน พอดีพอดีนะคะ หวานเค็มมันนะคะ ขนม สอดไส้หรือขนมใส่ไส้ ทำไม่ยากเลยนะคะ ลองไปทำดูนะ ยามที่เราเก็บตัวอยู่บ้าน ขนมใส่ไส้ที่ครูนำเสนอคงมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆ ที่ครูจะนำมาเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ